สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายใจฉิพิมาย และนางสาวชนทิชาร่มเริง เป็นตัวแทนจากชุมนุมห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนนิคมพิมายศึกษา ขอนำเสนอการดำเนินงานในกิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำของโรงเรียนนิคมพิมายศึกษา
แต่ก่อนที่เราจะไปดูการดำเนินงานในกิจกรรมห้องเรียนสีเขียว เรามาดูนโยบายที่จะนำไปปฏิบัติกันก่อนค่ะ
โรงเรียนนิคมพิมายศึกษาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้มีการวางแผนร่วมกันของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียน เพื่อจัดทำโครงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมของกฟผ.ซึ่งเรามีเป้าหมายเพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ที่ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน แล้วก็นำสู่ชุมชนต่อไป
การดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ก็ได้เริ่มตั้งแต่การนำกิจกรรม ไปกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ดังนั้นก็ได้นำคณะครูไปศึกษาดูงานกับโรงเรียนเครือข่าย และนำมาขยายผลที่โรงเรียน โดยกลุ่มเป้าหมายในการขยายผล ก็ มีครู นักเรียนแกนนำ ผู้ปกครอง และชุมชน
นั่นคือนโยบายและการวางแผนการดำเนินกิจกรรมจากท่านผู้บริหารนะคะ
ต่อไปเราไปดูการดำเนินงานในกิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำกันเลยค่ะ โรงเรียนนิคมพิมายศึกษา มีอาคารที่มีการออกแบบและอุปกรณ์ที่เอื้อตามหลักของการประหยัดพลังงาน ออกแบบโครงสร้างหรืออุปกรณ์ช่วยถ่ายเท ระบายความร้อนในอาคารอย่างมีประสิทธิภาพ
อาคารโปร่งโล่ง รับลม ถ่ายเทอากาศได้ดี รวมทั้งมีแสงสว่างเพียงพอในห้องเรียน มีการใช้สีและกระเบื้องโทนสว่าง ช่วยเพิ่มความสว่างในอาคาร
มีการใส่ฉนวนกันความร้อนที่หลังคา และเลือกใช้วัสดุผนังที่กันความร้อน
พื้นที่รอบอาคารมีสนามหญ้าและพืชคลุมดินเพื่อการสะท้อนความร้อน
โรงเรียนมีการบันทึกหน่วยการใช้ไฟฟ้า และค่าไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง สาม ปี
การแสดงสถิติหน่วยการใช้ไฟฟ้าในระยะเวลา สาม ปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นให้เกิดความตระหนักในพฤติกรรมการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในแต่ละอาคาร
มีมาตรการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าและในการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าในโรงเรียน
มาตรการการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าติดกำกับไว้ชัดเจน
มีมาตรการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ตามมาตรการที่กำหนด หลอดไฟปีละหนึ่งครั้งและพัดลม กระติกน้ำร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ อย่างน้อยปีละสองครั้ง
โรงเรียนมีมาตรการเพื่อควบคุมดูแลให้มีการตั้งอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป
คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานการดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศตามมาตรการ
ลักษณะของห้องที่เหมาะสมในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศไม่มีรอยรั่วที่ขอบประตูและหน้าต่าง ผนัง ฝ้า เพดาน
มีม่านหรืออุปกรณ์ที่กันแดดหรือลดความร้อนก่อนเข้าสู่ห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ
มีร่มเงาจากต้นไม้เพื่อลดความร้อนจากภายนอก
มีการดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ยกเว้นเครื่องปรับอากาศ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มีการใช้หลอดไฟ แอล อี ดี จากพลังงานแสงอาทิตย์ตามอาคารต่างๆภายในโรงเรียน
การใช้น้ำมีมาตรการใช้น้ำอย่างประหยัด ปิดก๊อกให้สนิท มีการบำรุงรักษาอุปกรณ์ไม่ให้ชำรุด รั่ว ซึม และมีการบำบัดน้ำเสียอย่างถูกวิธี
การจัดการขยะในโรงเรียนมีการเลือกสินค้าและบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ก่อให้เกิดขยะในโรงเรียนให้ความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะและปลูกจิตสำนึกในการลดขยะอันจะก่อให้เกิดมลภาวะตามมา
มีการพัฒนาพื้นที่สีเขียวเพื่อเพิ่มแหล่งอากาศบริสุทธิ์ จะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ
มีการรักษาความปลอดภัยและการจัดระเบียบการจราจร การใช้แอปพลิเคชัน e-Gate Town เพื่อเป็นองค์ความรู้ด้านพลังงานในห้องเรียนสีเขียว จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนนิคมพิมายศึกษา มีความตระหนักในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
และทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์การดำเนินงานต่างๆ ได้ที่เพจห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนนิคมพิมายศึกษา และเพจโรงเรียนนิคมพิมายศึกษาสำหรับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ